ก็กลับสวัสดีชาวโซเชียลแคมกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ Minecraft Series ไดโนเสาร์นั่นเอง ซึ่ง part นี้หลายคนอาจจะเห็นในน้ำแล้วคืออะไร อือหือเรียบร้อย โดนตัวนี้กินไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันกินกันทำไมวะ หรือว่ามันไม่ได้กินอาหาร ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมเหมือน ผมมาถึงปุ๊บมันก็ แขกตายเลย เออมาถึงแล้วมันก็ตายเลย ทั้งๆมันอยู่กับตัวเนี้ย แล้วก็ตายเลย โอ้โห อะไรวะน่าสงสาร กำลังจะให้ของเลยบ้าเอ้ยกำลังจะให้อาหารเลยเนี่ย คือผมกะจะให้อาหารแล้วก็มา cast อ่า มันจะได้แบบไม่ต้องให้อาหารตอน cast เกมไง มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเว้ย แต่อันนี้มาถึงปุ๊บตาย <laughs> คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา มา มาถึงตายเลยโอ้ยน่าสงสารจังวะโอเคไปช่างมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะให้อาหารพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ part นี้ เดี๋ยวเราจะมาทำไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับ ที่เรามีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกัน แล้วก็ทำตกแต่งเอ่อ map เล็กน้อย น่าจะประมาณ คลิปนี้ แล้วอีกคลิปหนึ่งน่าจะจบซีรีส์แล้ว นะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์มันก็เริ่ม ที่จะเริ่มไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มซีรีส์ใหม่กันดีกว่าเนาะ ก็ไปกินซะ เดี๋ยวมันกินเยอะป่าวะ โอ้โห กินอย่างเยอะ โอ้โห กินเยอะไปไหนเนี่ยลูก หืมชักจะกินเยอะกันไปแล้วเราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดโดด นะตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เปิดประตูปิด นะ มากิน ไอ้สามเขา โอเค เรียบร้อย แล้วก็เหลือจระเข้สองตัว กับไอ้พวกไดโนเสาร์ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราขึ้น ขึ้นแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องเสียเวลาในการขึ้น แล้วปักท็อตทำวัดแสงอะไรนะเฮ้ย เอ้า วันนี้ไม่นอนเหรอ เอ้า <laughs> เดี๋ยว พูดถึงว่าให้นอนมึงนอนเลยทันที ไม่เห็นนอนเร็วกันเนาะ เออ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย บอกให้นอนก็นอน อะไรมันจะบอกง่ายปานนั้นเนี่ย ไป เดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้กับไอ้เจ้าที่เหลือกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา เอ่อ เอ้ย ตอนนี้ปลาเราเหลือแค่ห้าตัวเองอะอย่าบอกนะเราต้องออกไปหาล่าปลา what the fuck โอ้โห หาล่าปลาอีกแกเอาไปกินลูก ดีมาก ขอแค่ โอ้โห มันกินเยอะจังวะ ขอแค่อย่ากินเพื่อนกันก็พอแล้ว เดี๋ยวไปเอาข้าวมาเพิ่มก่อน ข้าวหมด ข้าวหมด เออ ขอแค่อย่ากินเพื่อนเราก็พอใจแล้ว ปล่อยเพื่อนมันเป็นอิสระไปนะฮะ อย่าไปกินเพื่อนมันไม่ดี ขี้เกียจไปหาเพื่อนใหม่ โอเค ไอ้พวกนี้ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ก็รอ รอเวลาสักครู่เนาะ เดี๋ยวเอาข้าวก่อน เอาแล้วไปพลิกมัน เอา อ้าวโถ่เอ้ยเราไปพลิกมันทำไมนั่นน่ะ โอเคได้มาเป็นฟองฟัดเลยปลา ไหนลองดูดิ มันได้เป็นปลาอะไรออกมา ปึ๊บปึ๊บโดดมาผมเดาว่าน่าจะเป็นปลาที่มันอยู่ใน ในบึงที่ว่าเราเคยไปเห็นนะฮะ อันนะอันนะอันนะโอ้โหเกิดมาพร้อมกับการสะบัด <laughs> เดี๋ยวเป็นไรเนี่ย มันกินอะไรอ่ะเนื้อก็ไม่กินกินปลาด้วยกันเหรอ เอ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งไป โอ้โหดูมันดูท่าซะก่อนอื้อหือเออสเต็ปสเต็ปอะไรวะปลาหาอะไรดิ้นดอยดอยดอยโอ้โหดิ้นอยู่ได้เหมือนขาดอากาศหายใจให้ตายเถอะ มันกินเยอะจังวะ ผมไม่ได้ให้มันแค่แป๊บเดียวมันกินเยอะกันขนาดนี้เหรอวะไดโนเสาร์ What the fuck ไอตัวนี้นะครับผมเป็นไดโนเสาร์หัวแข็งใช่ไหมหัวค้อนหัวปอนหัวอะไรก็ว่าไป เนี่ยเห็นไหมไดโนเสาร์ทำไมไปอยู่ที่ตรงริมวะตรงนี้มีเยอะแยะมึงไม่อยู่วะ เออทำไมไม่อยู่กันวะ เออช่างมันละกันปะเดี๋ยวเราเอา ไข่เจ้าตัวนี้ไปอยู่กับเพื่อนมันดีกว่านะครับ คือเพื่อนมันก็อยู่ตรงโน้นนะเนาะ โอเค หวัดดีหวัดดี ฮัลโหล นี่เพื่อนใหม่นายมาแล้วนะเนี่ยดูแลเพื่อนด้วย ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามันไปปล่อยไว้ที่ไหนดี <laughs> เดี๋ยวเออนั่นดิเอาไปปล่อยไว้ที่ไหนดีวะเอาตรงนี้แล้วกันนะฝั่งนี้ก็เอาเป็นฝั่งกินเนื้อไปเลยแล้วกันนะครับก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอมันโตเดี๋ยวมันก็มากินเราแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นไดโนเสาร์ที่เราเลี้ยง นะครับก็จะประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องกินเราทุกทุกตัวอยู่แล้ว <laughs> ทำไมไดโนเสาร์กินเราวะเออไม่เข้าใจกินเราทำไม ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาฟักไดโนเสาร์เพิ่มอีกสี่ตัวนะครับผมซึ่งหลังจาก part ที่แล้วเราก็ ผมไม่ใช่ part ที่แล้วหรอกผมเพิ่งฟักไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถังเอาถังถังถังโอเค อันนี้ตัวอะไรวะอย่าบอกนะอันนี้ตัวหัวค้อนอะ ได้ตัวที่เราไปปล่อยคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอตัวที่เราไปปล่อยคือตัวอะไรวะ อันนี้ปล่อยเลยปลาอืมปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันก็ตายครับผม อืมไม่ยุ่งยากเลยพวกตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็ตาย โอเค มาลองใส่ในกรงนี้ดิ อ่ะเอาไข่ไม่เหมือนกันอีกลักษณะไม่เท่ากันด้วยเจริญแล้วครับ แป๊บนึงนะ ไข่เลยวะ เฮ้ย ไข่ตัวเลยวะ อู้ดันกันด้วยอันนี้อันนี้ฟองใหญ่กว่าอันนี้จะฟองเล็กนะฮะ อะไรเมื่อกี้เห็นขยับก็ตกใจนึกว่าจะฟัก What the fuck โอเคไปเลี้ยวขวา มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาถังน้ำไปตักนมก่อนก่อนก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวเราจะได้เอานมไป ทำไดโนเสาร์เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำอ่าบ้านเพิ่มอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งไกลๆเลย เออเป็นบ้านแบบ บ้านพักอะไรประมาณนี้ว่าหรือว่าเราจะสร้างหอคอยเพิ่มดี หอคอยวะเออต้องการหอคอยเพิ่ม <laughs> ต้องการหอคอยเพิ่มว่ะเออให้ตายเถอะอีบ้าเอ้ย โอเคไดโนเสาร์ที่เราจะฟักนะครับหนึ่งนะครับผมสองแล้วครับผมแล้วก็ สามสี่สองตัวเลย ปะเริ่มในการฟักมันปึ๊บ หวังว่าจะไม่มีตัวไหนแตกใช่ไหม เราหวังอย่างนั้น คงไม่มีตัวอะไรแตกเพ้งออกมาจากกระจกใช่ไหม ขอร้องอย่าแตกเลย ไปไปดีกว่า ไปหาไม้เดี๋ยวเดี๋ยวไม้ไม้เรามีปะวะ หาหินก็ได้เอาเอาหินกันเอาหินกัน หิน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 มีหนึ่ง เอ่อมีสองมีสาม มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีเยอะจังวะ <laughs> เดี๋ยวมีเยอะจังวะโอ้โหนึกว่าจะมีน้อยๆให้ตายเถอะความจริงก็มีเยอะนี่ว่ะเอออีบ้าเอ้ยไปไปไปเอาเก็บเอาเก็บ เอ้ยไม่ใช่เอาเก็บดิเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเผาเออต้องไปเผาก่อน ยัดเลยครับผมได้แล้วต้องยัดครับช่วงนี้ โอเคโอเคอันนี้ยัดไปเลย อันนี้ก็ยัดอ่ะ อ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า น่าน่าน่าไม่หมดวะไม่หมดวะ <laughs> เดี๋ยวไม่หมดวะเยอะวะเออเยอะวะเฮ้ย ไอ้นี่ก็ เออเดี๋ยวเอาเอาเอานี่มาเอานี่มาปึ๊บ แล้วก็คราฟเลยครับผมเป็นปึ๊บเป็นบล็อกอย่างนี้แล้วก็เราต้องการไม้ใช่ไหม ไม้ในการสร้างหอคอยเหมือนเดิมครับผมแต่เราจะสร้างอยู่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันเป็นสามหอคอย เออให้เป็นสามหอคอยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยววะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาเอานี้เก็บก่อนมันดูรกตัวแล้วกัน อ่าแล้วก็ ไม้ สิ่งที่ต้องใช้คือไม้นะครับก็แน่ๆอยู่แล้วไม้แล้วก็ตามด้วย ไม้อะไรอีกวะไม้ <laughs> แล้วก็ตามด้วยไม้เหมือนกันเออนะสิ่งที่ต้องการใช้ก็คือไม้ครับผมแต่ตอนนี้แป๊บหนึ่งนะขอนั่งดีๆแต่ผมว่าตอนนี้เรานอนกันก่อนไหม ไปนอนกันก่อนก็ได้วะ ขอนอนก่อนละกันนะเฮ้ย <laughs> รู้สึกง่วง <sighs> โอเคไปตื่นเช้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาตัดไม้มาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมขอไปจำการสร้างของตึกนี้ก่อนนะ ผมลืม อืมลืมอ่ะไม่ได้สร้างนานแล้ว เป็นกี่กี่บล็อกสาม สามสามสามอ๋อโอเคสามสามสามนะ จำช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวสามสามสามหนึ่งสองสามสี่ชั้นโอเคสามสามสามสี่ชั้น สรุปตามนั้นเออ เอ้ยลูก เอ้ยลูกอย่า อย่าอย่าไปอยู่ใต้ดินลูก ขึ้นมาเออ ไปอยู่ทำไมใต้ดินแล้วโอ้ อะกินไปดีมาก คงไม่ตามเราจะมาใช่ไหมคงไม่กินเราใช่ไหมตัวนี้ แล้วก็กรงตรงนี้ครับผมน่าจะฟักแล้วครับสองตัวนี้ ไหนวะเอ้า เอ้า เอ้าแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอะ เอ้า ผมเห็นมันขึ้นอันเนี้ยแต่แสดงว่าต้องมีอะไรแตกหรือว่า อะไรวะเอ้าทำไมเหลือสองตัวเนี้ย ไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอ เอ้ยเหมือนมัน เหมือนมันจะกินกันนะ <laughs> เดี๋ยว เหมือนมันจะกินกันหรือยังไง ฮะเอาจะกินกันเหรอ เอ้ยอย่ากินกันนะเฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้ว เอ้าเมื่อกี้เห็นตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก เอ้าหายไปไหนแล้ววะ อ้าว อ้าว เอ้า เอ้าเดี๋ยว ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อยู่ไซ เอ้า มันหายไปไหนวะ อ้าวไดโนเสาร์หายเฉยเลย นี่ไงประเด็นที่ผมโอ้ยขนาดไปปล่อยไว้ในกรงมันจะบั๊กออกมาข้างนอกได้ให้ตายเถอะเอาโอเคครับผมเดี๋ยวมาสร้างหอคอยเราดีกว่าปะ โช เชิบเชิบอ่าแล้วก็โอเค สามบล็อกนะครับที่เราต้องต้องการใช้ มันก็คือสามบล็อกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามบล็อกโอเคแล้วก็ตามด้วย ไม้ ปะวาง ปึ๊บ อืม อย่างนี้แล้วก็ไปทั้งหมดสี่ สี่ชั้นนะครับแต่ว่าเราดูจากท่าทางเราไม้เราไม่น่าจะพอ เออดูจากลักษณะและท่าทางเราไม้ไม่น่าจะพอเออไม้ต้องไปหาเพิ่มแน่ๆเลย โอ้โหเออแม่กูพูดเลยวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเออจะจะไม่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 พูดเลยวะ โอเคอะแล้วก็ต่อบล็อกข้างบนครับผม เออเอานี้มาปิดแรกเลยเอามาคราฟเลยแล้วกัน ทั้งหมดเอ่อสามถึงสี่ชั้น อ่าประมาณสามชั้นสี่ชั้นเดี๋ยวเราจะสร้างอีกหนึ่งหอคอยแล้วก็หนึ่งหอคอยจะอยู่ตรงนู้นนะครับตรงที่มันเป็นป่ารกๆทึบๆอ่ะ เออเดี๋ยวเราจะสร้างสองที่คือตรงนั้นกับตรงนี้นะฮะ โอเคใช้ได้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม้หมด <sighs> มันหมดง่ายจังวะแป๊บนึงนะก็เอาไปหาไม้ก่อน เออไม้ไม้ไม้ pickaxe ไปลุยตรงนี้มันต่ำจังวะอ๋อเออตรงนี้เราลืมไปเลยฮะ เราลืมมาใส่ตรงนี้ไปเลยว่าตรงนี้มันต่ำเออว่ะโอ้โหบ้าลืมไปเลยว่ากำแพงเรามันยังไม่สมบูรณ์ โอ้โหผมลืมจริงนะเนี่ย โอ้โห my god โอเคช่างมันปล่อยไว้แค่นี้ก็ได้ครับ อ่ะอันนี้ก็เสริมเสริมเสริม อืมเสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ตัดไม้ครับผมหนึ่งชุดไปยาวๆ ขอหนึ่งชุดหนึ่งชุดเต็มเต็มหนึ่งชุดเต็มเต็ม นะตัดไป ได้อ่ะสิบ สิบอัน สิบอันนะสิบอันนี้ก็น่าจะสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ว่ะ โอ้โห สิบสี่เลยว่ะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ อันนี้สิบเก้าโอเค เอาไปทั้งหมดหนึ่งชุดก็ได้นะครับ มันจะได้แบบ เออชัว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  <laughs> มันจะได้ชัวชัว เออ มันจะได้ชัวชัวเดี๋ยวทุบทุบทุบ ยี่สิบเก้าแล้ว อันนี้ก็ทุบไปเลย ยี่สิบเก้าแล้ว สามห้าแล้ว เออ ทั้งหมดก็ เอ่อหกสิบสี่อันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าป่านี้จะพอหรือเปล่านะหกสิบสี่อันน่าจะพอนะ ถ้าเป็นไม้โอ๊กอย่างเดียวก็น่าจะพออยู่แหละ แต่ถ้าเป็นไม้เบิร์ดมาด้วยก็น่าจะเกิน <laughs> เออ น่าจะเกินแล้วแหละ เฮ้ยปลาวันนี้ดินี่จะไปไหนฮะ ช่วงนี้ขาดแคลนปลา นี่ตาย ได้ตอบสองอันเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ตอบสองอันเว้ยเฮ้ย นักล่าปลาจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนเรียบร้อย ตาย โอเค เพราะว่าปลาตอนนี้เราเริ่มหมดแล้วครับ เออ ปลาเราเริ่มหมดแล้ว หลังจากให้อาหารไดโนเสาร์ไปเยอะ เออ ปลาก็เริ่มหมดเหมือนกันนะ โอเค ได้มาทั้งหมด หกสิบสี่ อันกับอีกหนึ่งชุด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำกันดีกว่า ทุบทุบทุบทำไมเราเข้าเถื่อนจังวะ เนาะ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เดี๋ยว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  เฮ้ย ผมสร้างผิดเหรอ เฮ้ย เอ้า สร้างผิดเฉยเลย เอ้าหูอย่าบอกนะต้องพังใหม่ คืออะไรวะ พังใหม่เลยเหรอ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย สร้างผิด ผมไม่ได้สร้างผิดตรงไหนนะ สร้างผิดตรงไอเนี้ย <coughs> ความกว้าง อะไรวะ โอ้โถ ก็งงงอยู่ โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยืนสร้างใหม่ก็ได้ครับ โชคดีที่เรามีขวานที่มัน ทุบแรง เออ โชคดี โชคดี <laughs> ถือว่า ถือว่าโชคดี เออ โชคดีเหมือนกัน โอเค ทุบทุบทุบ โอ้โห ไอ้บ้า ก็ว่าอยู่ทำไมมันใหญ่จังวะ เออ ทำไมอันอื่นมันเล็กเล็ก แล้วทำไมอันนี้มันใหญ่จัง ก็งง อ้าวโถเอ้ย เอาใหม่ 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 โอ้โห ต้องมานั่งแก้ทั้งหมดด้วยนะ ให้ตายเถอะ อ่ะ เอาไป ทุบออก ทุบออก แล้วก็มีหินที่เราวางยังไม่เสร็จ <laughs> โอ้ย เจริญครับผม นะ ทุบทุบทุบ พวกไม้พวกนี้ก็เคลียร์ออกให้หมด แล้วก็ค่อย ค่อยวางใหม่ เออ แล้วก็ค่อยวางใหม่นะครับ น่าง่าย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 ดี เออ เดี๋ยวค่อยวางใหม่ มันจะได้ง่ายๆเลยไง โอเค เรียบร้อย งั้นก็ทุบเลย อ๋อ อันนี้ก็ทุบออกไป เคลียร์ข้างบน เรียบร้อยครับผม แล้วก็ตามด้วยเสา สามเสาเหมือนเดิม ไม่ใช่ดิ ความสูงสามเหมือนเดิม แล้วก็ ตีวงให้มันแคบกว่าเดิม แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันกว้างก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ก็ว่าอยู่ มันดูลืมลืมอะไรไปหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้ลืมครับผม ผิด <laughs> เนี่ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ ไม่ลง ไม่ได้ลง ไม่ได้ลืมเลย ผิด เออ บอกตรงๆ ผิด ผิดเลย นะ วางไป สามบล็อก ตอนนี้เรามีกี่ชุด อ๋อ หนึ่งชุด ครึ่ง อ๋อ ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ พออยู่แหละ สำหรับการสร้างเสา แต่ว่าการสร้างทั้งหมดนี่สิ เอ้ย ก็น่าจะพอนะครับ เพราะว่าส่วนมากเราใช้เป็นหินใช่ไหมล่ะ เออ ปิดตรงช่องช่องเราใช้หิน ก็น่าจะพออยู่แหละ ไม้ หนึ่ง สอง สาม โอเค ต้องการบล็อกทั้งหมด สามบล็อก <laughs> เออ จะตก จะตก กลัวตกแล้วเจ็บ กลัวตกแล้วเจ็บ อ่ะ จึ๊บ โอเค อันนี้ก็ขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมาด้วย อ่ะ สามบล็อก โอเค แล้วก็ปิดข้างบนครับผม อ่ะ วางไปเลย ได้กี่ชั้นแล้ววะ สามชั้น อีกชั้น ชั้นสุดท้ายครับผม ชั้นสุดท้าย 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 จะถึงแล้ว ขออีกนิดเดียว จะถึงฝันอยู่ไกลไปให้ถึง โอ้ มันก็ ทำไมมันเตี้ยวกันวะ อ๋อ อันนั้นอยู่ที่สูง อันนี้อยู่ที่ต่ำ หรือเปล่า เออ สร้างหอคอยไว้เยอะๆก็ดีเนี่ย แต่ว่าเราขอร้องอย่างเดียว ไดโนเสาร์อย่ามาทำพัง <laughs> เออ ขอ ขออย่างเดียว อย่า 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 อย่ามาทำพัง เอ้ย เจ้าหุย อื้อหือ โอเค ขึ้นมาได้อยู่ ก็ปิดครับผม ปิดเลย ตรงนี้ต้องปิดเลย เรียบร้อย อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังจะพูดเลยว่าเรียบร้อย อ่ะ โอเค เสร็จ แล้วก็ลงครับผม เออเชอะ แล้วก็ตามด้วย เอาหินมาปิด พวกช่อง ช่องโหว่ แต่ว่าเราต้องไปใช้ อ่า แท่งไม้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาแท่งไม้กัน ไป อะไรตัวนี้ เออ แล้วแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันหายไปไหนวะ มันเป็นตัวสีน้ำตาลเว้ย ตัวสีน้ำตาลเล็กๆ เออ ผมว่าโดนไอ้นี่กินหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว โอ้โห หายไปในพริบตา เออเชอะเฮ้ย เฮ้ย ใครสั่งใครสอนให้เองออกมา ฮะ อยู่ในนั้นก็ดีอยู่แล้ว โอ้โห ทำน้ำเลอะเต็มไปหมดด้วย ได้ ได้ เออ เดี๋ยว ได้ โอ้โห ทำไม่เกรงใจเลยบ้าเอ้ย แตกไปหมด โอ้โห ดูมันทำ โคตรเปื้อน โอ้ย แล้วต้องมานั่งทุบอย่างนี้อะนะ เออ ปล่อยมันไว้แล้วกันนะครับ ผมเป็นเมือกสุดเท่ <laughs> เออ ปล่อยให้มันเป็นเมือกสุดเท่ไป เออ เอาถังน้ำอยู่ไหนอะ เอาถังน้ำ ถังน้ำน่าจะรีสปอนไปแล้วนะครับ น่าจะหายไปแล้วแหละ เออ ช่างมันแล้วกัน ก็เหลือ ทำไมมันแหว่งไปอย่างนี้วะ อ่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ ไปละ ขอเคลียร์กับไอ้พวกเมือกนี้ก่อนนะ เยอะเหลือเกิน